สวัสดีนะครับพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถน้ำมันที่ หกสามสี่ นะครับ บึงพระปลายทางบางซื่อนะครับ วันนี้ก็รถจาก จี อี เอ นะครับ สี่ห้าสี่ห้า ทำขบวนนะครับ ก็กำลังจะผ่านสถานีอยุธยานะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ